มันน่าเสียดายนะพี่นะ ใครทำโรงรถงบเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เปิดไฟโรงรถเพียงแค่ สามสี่ทุ่มนะครับเพราะกลัวเปลืองไฟฮะ นี่พี่มาดูตัวนี้ครับโคมไฟไฮเบโซล่าเซลล์ครับ สว่างมากสว่างจ้าสว่างค้างถึงเช้าเลย ใช้งานไปยาวๆ สี่ห้า ปีเลยครับ ค่าไฟไม่ต้องจ่ายและทำให้พี่โชว์โรงรถ โชว์รถที่พี่รักสว่างถึงเช้าเลย หนึ่งโคมเปลี่ยนได้สามแสงนะครับพี่ครับ เลือกแสงได้ตามชอบเลยครับ นี่คือแสงขาวครับ แสง cool และแสงสีเหลือง warm ไว้ครับ สว่างค้างถึงเช้าตามที่บอกเลยนะครับ มีตั้งแต่ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ราคา เจ็ดแปดร้อย นะ รุ่นนี้ สองร้อย วัตต์ครับ ราคาพันนิดๆครับ สามร้อย สี่ร้อย วัตต์ตามขนาดที่พี่เลือกครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นรุ่นใหม่นะครับ monocrystalline รุ่นนี้ทำให้ชาร์จแบตได้เร็วได้ไวขึ้นแม้ในวันที่ฝนตกแดดอ่อนเมฆเยอะนะครับ สินค้าทั้งหมดนี้เป็นของแบรนด์ Modisolar นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี ใช้งานดี สี่ถึงห้า ปี การันตีครับรุ่นนี้สนใจสั่งซื้อให้โรงรถพี่สว่างถึงเช้า ให้บ้านพี่สว่างกว่าใคร โชว์รถพี่สวยๆไปได้เลยครับ ติดตั้งได้ทุกจุดนะครับ ภายนอกภายในได้หมดเลยเนาะนะครับ ห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขกห้องนอนครับ ซุ้มศาลาทางเดินต่างๆ รุ่นนี้ทนน้ำทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดี ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ผมคลิกสั่งซื้อได้เลยครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยนะ